วันนี้ไปดู Galaxy A25 5G กันดีกว่าทุกคน เพราะว่าบอกได้เลยว่าปรับมาได้โหดมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา สำหรับจุดเด่น 5 อย่างที่เราคัดมาให้กับทุกคนเลยนะ รอบนี้เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือจอภาพนะครับปรับมาใช้ Super AMOLED นะคะที่มีความสว่างสูงสุดที่ 1,000 nits กันเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหน่วยความจำภายในนะที่ให้มาเยอะถึง 256 กิก แล้วก็แรมเนี่ยให้มาที่ 8 กิกนะคะ อย่างที่ 3 รอบนี้นะคะ กล้องเนี่ย 50 ล้านพิกเซล แต่ว่ามี OIS กันสั่น อันนี้บอกเลยว่าคุ้มเพราะว่าถ่ายทั้งวิดีโอแล้วก็รูปเนี่ยคมชัดมากๆ และอย่างที่ 4 เลยนะคะ ตัวนี้เป็นในเรื่องของ One UI 6.0 มาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน14 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เราคิดว่าดีแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองใช้กันเนาะอย่างที่ 5 นะคะ รุ่นนี้เป็นลำโพงคู่ แล้วก็แถมให้นิดนึงด้วยก็คือมีตัวของ voice focus นะคะ หรือว่าการคุยโทรศัพท์ได้ชัดขึ้นนะคะ ในที่ที่มีเสียงรบกวนมากๆนั่นเองค่ะทุกคนดูจุดเด่นไปเรียบร้อยนะคะ ก็บอกกันเลยว่าตอนนี้เนี่ยมือถือเนี่ยมันไม่ได้แข่งกันว่าใครเร็วที่สุด แรงที่สุด กล้องสวยที่สุดแล้วมันไม่ได้แข่งกันตรงนั้น มันแข่งกันที่ประสบการณ์การใช้งานนะคะ ซึ่ง Samsung เนี่ยจะมีประสบการณ์การใช้งานที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากมือถือจีนอยู่พอสมควร เพราะว่าเขาจะมีซอฟต์แวร์ที่มีความสะอาดกว่า clean กว่า ก็คือไม่มีโฆษณารบกวน ไม่มีไอ้นั่นไอ้นี่เด้งขึ้นมา ไม่มีนั่นโน่นอะไรเงี้ย มันจะมีค่อนข้างจะดูสะอาดสะอ้านแล้วก็ใช้แล้วก็รู้สึกว่าไม่โดนรบกวนเกินไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ Samsung นั้นให้มาเขาก็ขายเครื่องของเขาไปนะคะ แล้วก็ประสบการณ์การใช้งานมันก็ให้มาดีด้วยนะคะ รอบนี้เนี่ย A25 เนี่ยคือปรับมาก็คืออย่างแรกก็คือง่ายๆเลยนะ คือจอภาพเนี่ยเป็น Super AMOLED แล้ว ก่อนหน้านี้ A23 เนี่ยมันเป็นจอ LCD เนาะก็คือมันก็คนละเรื่องอยู่แล้วนะคะ LCD กับ AMOLED คือใครใช้จอ AMOLED มาเนี่ยจะรู้เลยว่าจอ IPS LCD เนี่ยมันไม่สวยเลยนะคะแล้วทุกวันนี้มือถือระดับชั้นนำก็เปลี่ยนมาเป็นจอแบบ OLED Display กันทั้งหมดแล้วดังนั้นเราบอกได้เลยว่าการเปลี่ยนรอบนี้เนี่ยทำให้รุ่นนี้เนี่ยน่าใช้ขึ้นมาก แล้วก็เรื่องกล้องถ่ายภาพอีกเรื่องหนึ่งด้วยกล้องถ่ายภาพก็ดีมาก สวยเธอทำดีมีแบบดีมาก แล้วก็ไอทางการออกแบบของเขาเนี่ยนะไอด้านขวามือเราบอกนะมันจะมีตัวของ Key Island นะก็คือการยกระดับของปุ่มขึ้นมานิดนึงเพื่อให้มันแบบกดได้ง่ายขึ้น งั้นเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูดีกว่าว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างกับรุ่นนี้ค่ะ ไปเลย ทุกคนมาดูตัวเครื่องกันชัดๆดีกว่านะคะ ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยจะมี texture นะคะลายตารางแบบนี้นะคะ ก็จะจำได้ง่ายเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นอะไร เพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นตารางคือก่อนหน้านี้เราดูรีวิวตัว A15 Series ไปเนี่ยมันจะเรียบๆหมดจะแบบ matte แบบ gloss อะไรก็ว่าไปนี่เป็นลายตาราง แล้วก็พื้นเนี่ยจะเป็น matte นะคะ จะมีความแบบเป็น ความด้านนิดนึงแล้วก็ตรงนี้นะคะด้านข้างของตัวเครื่องไอตัวที่นูนขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่า Key Island นะคะก็คือมันจะยกขึ้นมาเหมือนเป็นเกาะขึ้นมา อย่างนี้นะคะ Key Island แบบนี้เพื่อเราจับถือเนี่ยได้ง่ายขึ้นแล้วก็ให้เรากดปุ่มเนี่ยได้ง่ายขึ้นเหมือนกันเห็นไหมคือปีนี้ซัมซุงมาคิดแบบนี้หมดซึ่งมันทำให้เราจับถือเนี่ยได้ง่ายมากนะในการจับถือแบบนี้คือถือค่อนข้างดีเลยแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยเราเทียบกันแล้วเนี่ยกับรุ่นก่อนหน้าที่เราลองรีวิวดูนะรู้สึกว่าพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าด้านล่างเห็นไหมการออกแบบของเขาเนี่ยคือด้านล่างมันจะหนากว่าด้านบนแบบเห็นได้ชัดกว่าตัว A15 เหมือนกันมันยืดยาวขึ้นมานะฮะลักษณะของเขาโอเคมาดูรอบตัวเครื่องกันขวามือพูดไปแล้วเนาะไปปุ่ม power กับ volume นะคะแล้วก็มี key island นะคะยกขึ้นมาแบบนี้ด้านล่างของตัวเครื่องนะคะก็จะเป็นรูเสียบหูฟัง 3.5 นะคะไมโครโฟน USB Type C แล้วก็ลำโพงนั่นเองนะคะด้านซ้ายมือรุ่นนี้เนี่ยมีความพิเศษนิดนึง <laughs> รุ่นนี้เนี่ยเขาให้ Hybrid Slot มานะนี่นะคะจะเป็น Hybrid Slot นั่นเองก็คือ1 เมม1ซิมหรือ2ซิมก็ได้นะทำไมเขาไม่ใส่ Triple Slot กันมาเดี๋ยวนี้การรับสัญญาณนะคะชัดเจนนะคะ 5G รองรับ VoLTE เห็นไหมคะเรียบร้อยหมดนี่นดุจเช็คให้หมดเรียบร้อยการรับสัญญาณอันนี้เต็มเปี่ยมเลย นะเต็มเปี่ยมเลยอันนี้คืออย่างที่พูดไปว่าเราไม่สามารถบอกได้ว่าค่ายไหนทำไมถึงบอกไม่ได้เพราะว่าแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะคะโอเคไหมนี่ขึ้นเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ด้านบนนะคะจะมีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนอยู่นะซัมซุงไม่เคยพลาดเรื่องนี้เลยเรียกว่าฟังก์ชันพื้นฐานเนี่ยโอเคมากๆโอเคนะคะนี่คือการออกแบบนะคะตัวนี้เป็น Infinity U เนาะจริงๆแล้วน่าจะเปลี่ยนเป็นจอเจาะรูให้หมดแล้วจะได้ดูสวยขึ้นกว่านี้อีกนะอีกระดับหนึ่งโอเคไหมอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันเรื่องถัดไปค่ะ สำหรับเครื่องรุ่นนี้ก็จะมีจอแบบ Super AMOLED เช่นกัน เมื่อเปรียบเทียบกับ Galaxy A23 ก่อนหน้านี้ที่ใช้จอ LCD ซึ่งเราก็งงกันว่าทำไม แต่นี้เป็นจอ Super AMOLED แล้ว และให้ความสว่างสูงถึง 1,000 nits ซะด้วย โอ้โห เป็นไง เรื่องจอเนี่ยสว่างแน่นอนนะนั้นเอาไปใช้งานได้หมด แต่ว่ารุ่นนี้จะไม่ได้กันน้ำแบบกันฝนแบบตุ้มตามตกน้ำอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ แต่กระเด็นนิดหน่อยมันได้อยู่แล้ว เพราะว่าพวกนี้เครื่องมันประกอบแน่นถอดแบบไม่ได้เนี่ย พวกละอองน้ำเล็กๆน้อยๆเนี่ยนิดๆหน่อยๆมันพอจะช่วยได้อยู่แล้วนะคะ แต่ไม่ได้แบบสมบุกสมบันได้มากขนาดนั้นนั่นเองนะจ๊ะ สู้แสงแดดได้ดีงั้นใครอยากใช้งานด้านนอก outdoor นะคะ ก็สามารถใช้งานได้แบบสบายๆ เช่นกันในเรื่องของหน้าจอที่สามารถสู้แสงแดดได้นะคะเป็นอย่างดีแล้วก็สีสันสวยงามมากๆ โอเคนะคุณผู้ชมนี่คือจอภาพแบบ Super AMOLED นั่นเองนะ โอ้โห นี่คือแบบว่าสีสันนี่ดีเลยเห็นไหมสีดำเนี่ยก็คือดำสนิทนะฮะ สีต่างๆเนี่ยโอเค ไม่แสบตาแล้วก็ดูดีเลยทีเดียว คราวนี้ในเรื่องของสีสันต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าจอ Super AMOLED เนี่ยมันไว้ใจได้อยู่แล้วในเรื่องของสีสันแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยเราแอบรู้สึกว่าตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างจะทิ้งตัวเหมือนกันนะคือยังไม่รู้สึกว่ากระจายน้ำหนักได้ดีมากในเรื่องของ สรีระในการออกแบบตัวมือถือตัวนี้ นะคะแต่ก็ไม่ได้หนักเวอร์อะไรหรอกมันแค่อาจจะรู้สึกว่ามันเหมือนแบบทิ้งตัวลงมามากกว่านะคะเรื่อง touch ต่างๆนะก็เรื่องความเนียนตาเนี่ยต้องบอกว่าดีมากเลยเพราะว่าเขาให้ refresh rate มาถึง 120 Hz โอ้โหนี่แบบว่าลื่นไหลมากนะคะสำหรับลำโพงของรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นลำโพงคู่คือมีด้านล่างแล้วก็ตรงนี้นะตรง earpiece นะดังนั้นเวลาที่เราใช้งานกันตรงนี้เนี่ยเสียงของเขาเนี่ยก็จะมีมิติขึ้นกว่าอันเดียวแน่นอนเพราะมันมีฝั่งนี้เพิ่มขึ้นมาแต่ฝั่งนี้มันจะเบาๆหน่อยนะใครไปแนบหูบอกพี่มันดูเบาจังทำไมโอ้มันอันแค่นี้เธอดูมันหูฟังเดียวที่เราคุยโทรศัพท์อ่ะดังนั้นมันอาจจะไม่ได้ดังแบบเวอร์วังอลังการขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเสียงดีเสียงโปร่ง นะคะเสียงโปร่งๆ ไม่มีลูกหนักลูกเบสอะไรนะฮะก็จะเป็นแบบเน้นแนวเสียงโปร่งๆเคลียร์ๆมากกว่าถึงแม้จะเป็นลำโพงคู่ก็ตามนะจ๊ะอันนี้ตัวนี้ก็จริงๆถ้าถามว่าลองจับถือเล่นเนี่ยรู้สึกพรีเมียมไหมรู้สึกพรีเมียมอยู่เหมือนกันนะพรีเมียมแต่ว่ามันพรีเมียมได้กว่านี้นิดหนึ่งถ้าเราถามเรานะตรงเนี้ยตัวจอมันไม่ควรเป็น Infinity U แล้วแต่มันให้ความรู้สึกดีนะคือมันลื่นมันไหลมัน flow มากนะคะตัวนี้ ต่อมาเป็นเรื่องของเกมกันบ้างนะคะตัวนี้เลือกใช้ Exynos 1280 นั่นเองก็จะรู้แล้วว่า Exynos จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการใช้งานต่างๆเช่นพวกการถ่ายรูปนี่จะทำได้ดีมากหรือว่าการใช้เอาง่ายๆนะความเร็วทุกอย่างมันเร็วหมด Exynos ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าเรื่องการเล่นเกมเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ดีพวกกลุ่มของ GPU อย่าง Adreno สักเท่าไหร่นะคะการเล่นเกมของรุ่นนี้เนี่ยปรับได้สูงไหมปรับสูงได้เลยนะคะปรับสูงแบบเลยกลางไปนิดนึงเนี่ยได้แต่สูงสุดสูงมากเปิด texture ความละเอียดเยอะๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นต้องบอกอย่างนี้นะคะด้วยตัว Exynos 1280 เนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของการใช้งานทั่วไปการคำนวณความเร็วแล้วก็เรื่องของการประมวลผลภาพถ่ายพวก ISP ต่างๆจะถ่ายรูปได้สวยมากอย่างก่อนหน้านี้ได้ดูใช้ Exynos ในตัว S23 FE มาเนี่ยเรายอมรับเลยนะว่าถ่ายรูปออกมาได้ค่อนข้างสวยมากเลยเราต้องยอมรับเลยว่าเรื่องการประมวลผลภาพถ่ายต่างๆเนี่ยทำได้ดีมากๆนะคะแต่ว่าการเล่นเกมเนี่ย ก็ไม่ได้แย่นะก็คือสูงจะมีจังหวะสะดุดบ้างไหมมีบ้างนะคะเรื่องของความร้อนมีบ้างไหมนิดหน่อยนะคะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่แต่สำหรับเรานะเรารู้สึกว่าแบตเตอรี่เนี่ยอาจจะลดลงเร็วนิดนึงถ้าเกิดว่า เวลาเราเล่นเกมเนี่ยจะลดลงเร็วนิดนึงนะคะแต่ไม่ได้เร็วมากหรือว่าแบตเตอรี่ไหลอะไรแบบเวอร์วังขนาดนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้งานทั่วๆไปนะคะเล่นเกมกลางๆปรับสูงได้อะไรเงี้ย frame rate เนี่ยเราว่าเล่นได้นานแล้วก็เล่นได้โอเคมากๆนะคะเรื่อง touch ต่างๆจอภาพก็สวยดีด้วยนะถ้าซื้อไปเล่นเกมเนี่ยเราว่าก็น่าจะได้รับความพึงพอใจอยู่ในระดับปานกลางแล้วกันใช้คำว่าปานกลางไม่ใช่มือถือเน้นเกมนะคะยังไง Samsung ยังคงเป็นมือถือแบบไลฟ์สไตล์อยู่เหมือนเดิมนั่นก็คือเรื่องของการเล่นเกมแบตเตอรี่แล้วก็ความร้อนนั่นเองค่ะ นั่นก็คือเรื่องเกมนะ อย่างที่บอกไปว่า Samsung อ่ะคุณผู้ชมเป็นมือถือไลฟ์สไตล์อ่ะเขาจะให้อะไรที่ไม่ได้เอาสเปคมาแบบตะบี้ตะบันแข่งกัน แต่ว่าในความรู้สึกของเราเขาก็ยังปรับตัวได้เยอะ อย่างเช่น Ultra Wide เขามีเงี้ยกล้อง Ultra Wide แบตจีตัดหมดแล้ว ตัดเพื่อนะจอเป็น Super AMOLED สวยงามที่เป็นแบบฉันเป็นคนผลิตอ่ะ Samsung เป็นคนผลิตอันนั้นสบาย ROM ที่ clean สะอาดตา ไม่มีอะไรมารบกวน ไม่มีโฆษณามารบกวน การเชื่อมต่อที่ครบครันนะคะ Smart View ขึ้นจอทีวีได้นะคะ Link to Windows ก็มี Quick Share ก็มีนะคะ Nearby Share ส่งให้ Android ทุกยี่ห้อได้หมดก็มีนะ Quick Share ก็ส่งใน Samsung เป็นหลักใช่ไหม Scan QR Code Multi Control คือมีทุกอย่าง เราว่ามือถือ Samsung เนี่ยเขาให้พวกเนี้ยมาซึ่งเป็นสิ่งที่แบรนด์อื่นๆอาจจะไม่ได้โฟกัสมากต้องใช้คำนี้นะคะ รวมถึงเรื่องของความปลอดภัยก็ให้มาดีเหมือนกันนะคะ ความปลอดภัยของรุ่นนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็น One UI เวอร์ชัน6 เนาะเราจะเห็นว่า Auto Blocker เนี่ยยังคงมีอยู่ก็คือการบล็อกไม่ให้มีการติดตั้งแอปพลิเคชันจากภายนอกได้ ย้ำอีกครั้งหนึงงานเผื่อใครไม่ดูคลิปที่แล้วก็คือมิจฉาชีพจะพยายามให้คุณติดตั้งโปรแกรม ถ้าคุณเปิด Auto Blocker ให้คุณแม่ หรือตัวเราเอง หรือคุณพ่อลุงป้าน้าอายายอะไรก็แล้วแต่คุณเปิด Auto Blocker ไว้ มันจะไม่สามารถลงแอปพลิเคชันที่ไม่ได้รับอนุญาตได้นะฮะดังนั้นมันจะง่ายมาก พวก APK เนี่ยจะติดตั้งไม่ได้ รวมถึงการบล็อก Message ที่คิดว่าจะมี malware นะครับพวกลิงก์ต่างๆ ก็บล็อกให้ รวมถึงการบล็อกผ่านทาง USB cable คือพวกแบบเสียบสายอะพวก fast boot boot loader ปลดล็อกอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำไม่ได้นะฮะก็คือมันบล็อกให้ทั้งหมดเลย อันนี้คือดีมาก นี่คือสิ่งที่เราอย่างที่บอกเลยว่า Samsung เนี่ยให้มาปกป้องเครื่องของเราต่างๆนะคะ permission manager เห็นไหมคะว่าแต่ละแอปของเราเนี่ยมีการให้ permission หรือว่าการอนุญาตเข้าถึงในส่วนของส่วนใดบ้างต่างๆดังนี้นะฮะอันนี้ก็คือยอดเยี่ยมเราว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะฮะในการที่เราจะเช็คได้ตลอดว่ามีอะไรใช้งานเราอยู่หรือว่าเนี่ยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยมีแอปไหนเนี่ยใช้อะไรบ้าง อย่างสมมุติเราเกรงว่าเอ๊ะจะมีคนมาดูในตัวของรูปเราหรือไม่เรากดดูได้เลยว่าแอปพลิเคชันที่ใช้รูป 2 วันนี้นะที่แบบเข้าถึงแกลเลอรี่เราได้เนี่ยคืออะไรบ้าง ก็คือสามารถจำแนกได้หมด คืออันเนี้ยคือข้อดีมากๆของ Samsung ที่มีซอฟต์แวร์ที่แบบไลฟ์สไตล์จริงๆอ่ะมันมากกว่าแค่แบบฉันเล่นเกมเร็วอ่ะแต่มันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยทุกคนเข้าใจใช่ไหมไปต่อค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของกล้องถ่ายภาพกันบ้างกันแล้วกันนะคะ รุ่นนี้กล้องหลัง 3 ตัวนะคะ ตรงนี้มี Ultra Wide มีเลนส์ macro แล้วก็มีเลนส์หลักนะคะโดยตัวเลนส์หลักเนี่ยความละเอียดคือ 50 ล้านพิกเซล มี OIS กันสั่นด้วยนะเธอ Ultra Wide นี่ให้ 8 ล้านเลยนะ ชาวบ้านนี่ให้มา 5 ล้านก็พอพี่อันนี้เอาไป 8 ล้าน macro 2 ล้าน ไม่มีเลนส์ซูมแต่อย่างใดนะคะ ในตัวของกล้องถ่ายภาพเนี่ยนะคะ 50 ล้านพิกเซลนะคะ ปรับได้จากตรงนี้วิดีโอนะคะ รุ่นนี้จะไปถึง 4K 30 เฟรม เห็นไหมว่า Exynos ไม่ได้ช้า เราพูดหลายครั้งแล้วว่า Exynos ไม่ใช่ CPU ที่ช้า นะคะแค่ GPU อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากมายสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้แย่อะไรนะคะดังนั้นเราคิดว่าความแรงแบบนี้อัด 4K ได้นะคะสบายๆแต่ 4K เนี่ยอัดได้แต่เลนส์หลักนะเห็นไหมถ้าเป็น Full HD ปุ๊บเนี่ยจะอัดได้เป็น Ultra Wide แบบนี้ด้วยเข้าใจใช่ไหมดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็น 60 เฟรมปุ๊บตัว Ultra Wide ก็จะหายไปเหมือนกัน โอเคไหมตรงนี้ก็จะต้องรู้เอาไว้นะคะรวมถึงตัวนี้นี่คือ Super Steady นะคะ Super Steady ก็คือตัวกันสั่นที่เราใช้งานกันตัวนี้ก็มีให้เราเนี่ยได้ใช้งานในจุดนี้เช่นกันก็คือครบครันหมดในเรื่องของกล้องถ่ายภาพให้มาเทียบเท่ากับกลุ่มเกือบเกือบเรือธงได้สบายนะคะโหมด Pro Video ก็มี Pro Video เนี่ยก็คือปรับได้หมด Speed Shutter เท่าไหร่ ISO เท่าไหร่นะฮะโฟกัสยังไง manual อันนี้แล้วแต่เราเลยแล้วก็ปรับได้หมดนะฮะยัน 4K 30 เฟรมนะฮะนอกจากนั้นก็จะมีโหมดอาหารนะคะโหมด macro แล้วก็มี Super Slow Motion ด้วยเห็นไหมว่าทุกอย่างเนี่ยคือด้วยความที่ SoC หรือว่า CPU เนี่ยเขาสามารถที่จะประมวลผลได้อย่างรวดเร็วเนี่ยตัวกล้องก็ใส่ฟีเจอร์มาได้เยอะขึ้นนะฮะตัวกล้องโมดูลเซนเซอร์นะฮะฟีเจอร์ต่างๆก็ใส่มาได้เยอะขึ้นตามนี้นะฮะโหมด Portrait นะฮะแน่นอนว่าถ่ายได้เลนส์เดียวเพราะว่าอีกอันเป็น Ultra Wide กับ macro นั่นเองนะคะส่วนกล้องหน้ารุ่นนี้เนี่ยก็มีการอัปเกรดเหมือนกันนะฮะเพิ่มขึ้นมาเป็นความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนั่นเองนะฮะไปดูตัวอย่างภาพถ่ายกันดีกว่าไปตัวอย่างภาพถ่ายนี่บอกได้เลยว่า Samsung นี่ไว้ใจได้เสมอนะฮะสบายๆถ่ายมายังไงก็สวยแล้วรอบนี้จอเป็น Super AMOLED ดูแล้วสวยตั้งแต่เครื่องเลยคือถ้าเกิดว่ากล้องสวยนะแต่ว่าจอเป็น LCD ใช่ไหมทุกคนมันก็จะแบบไม่สวยอ่ะไม่ได้แต่อันนี้เนี่ยคือสบายก็คือในเรื่องของกล้องเนี่ยเอาอยู่หมดนะฮะเซ็นเซอร์หลักกล้องหลักเนี่ยสบาย Ultra Wide ให้มาที่ 8 ล้านพิกเซลอันนี้ก็ดีอย่างที่เราพูดไปเลยว่าเดี๋ยวนี้คลิปต่างๆหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยใช้ Ultra Wide ถ่ายเกือบหมดแล้วนะในนี้เพราะว่าวิดีโอความละเอียดมันน้อยอยู่แล้วไงดังนั้น Ultra Wide ที่ถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องความละเอียดเยอะ Full HD ก็เพียงพอดังนั้นเราคิดว่าการมี Ultra Wide ดีกว่าอยู่แล้วนะฮะไปดูตัวอย่างภาพ macro นิดนึงกันแล้วกัน macro 2ล้านพิกเซลสำหรับเรานะ macro 2ล้านเนี่ยเป็นอะไรที่จริงๆแล้วเราไม่ชอบอะไม่มีก็ได้ทุกรุ่นเลยบนโลกใบนี้นะเฉยๆเลยแบบคือถ่ายได้เฮฮาปาจิงโกะแต่ว่าไม่ได้คาดหวังอะไรได้มากสักเท่าไหร่นะคะมาต่อกันที่ตัวของงานวิดีโอกันบ้างนะคะงานวิดีโอเนี่ยตัวกล้องหลักเนี่ยมีกันสั่นเนาะแล้วก็ถ่ายได้ 4K เจนว่ามันมีความนิ่งนะแล้วก็ความเนียนที่ไม่เหมือนกับซอฟต์แวร์ที่เป็น EIS ที่มันจะช็อตๆชึดๆนะอันนี้ก็จะเนียนตากว่าแต่จะไม่นิ่งเท่า EIS นะพวก EIS ซอฟต์แวร์มันจะนิ่งกว่าแต่มันจะ crop ภาพเข้าไปนั้นเราคิดว่าการมี OIS อยู่ก่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะว่าเราจะได้ภาพที่ดีมากถ้าเราไม่ได้ไปวิ่งไปเหาะเหินเดินอากาศอะไรเนี่ยมันก็เอาอยู่หมดอยู่แล้วนะคะส่วนของ Ultra Wide ก็ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ Full HD เหมือนกันที่เราได้บอกไปดังนั้นเอาไปลง TikTok ก็สบายเพราะ TikTok ความละเอียดยังไม่ถึง HD เลยด้วยซ้ำนะจะบอกให้ดังนั้นเหลือเฟือใช้คำนี้ดีกว่าเหลือเฟือถ้าคุณจะถ่ายกันกล้องหน้ากันบ้างนะคะกล้องหน้าความละเอียดเนี่ย13 ล้านพิกเซลแต่ยังคงเป็นแบบ Samsung อยู่เนาะก็คือกล้องหน้าของเขาเนี่ยยังคงเป็นกล้องหน้าที่ไม่ได้กว้างอะไรนะ <laughs> ก็ยังคงแคบๆเหมือนเดิมไม่ได้แบบกว้างอ่ะมันไม่ได้กว้างดังนั้นใครที่ใช้งานตรงนี้เนี่ยแล้วอยากจะได้กว้างๆหน่อยแล้วว่ามันไม่ได้กว้างแต่สวยดีนะภาพสวยเลยทีเดียวนะคะส่วน Video Stabilization เนี่ยหรือว่าตัวกันสั่นเนี่ยถ้าเราเปิดนะคะโอ้โหกล้องหน้าคุณเนี่ยก็จะแคบเข้ามาอีกนะคะเรียกว่าเต็มจอหน้าบานเลยทีเดียวนะสำหรับกล้องหน้าตรงนี้นะคะ โอเค มาต่อกันที่ในเรื่องของสเปคอื่นๆที่คุณดูคุ้มค่าเนาะก็คือหน่วยความจำภายในรุ่นนี้ 256 กิกโอ้โห hybrid slot แล้วไงพี่ผมหน่วยความจำ 256 กิกนี่โอเคแรม8นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากใส่ micro SD card จริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเพิ่มได้สูงสุดเนี่ยที่1 TB เลยนะ เป็นไง ยิ่งใหญ่ไหมแบตเตอรี่เนี่ย 5,000 มิลลิแอมป์ hour นะคะ แล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยจะอยู่ที่ 25 วัตต์นั่นเอง สิ่งหนึ่งที่เราจะบอกทุกคนเลยก็คือว่ารุ่นนี้จะมีสิ่งที่ชื่อว่า voice focus อยู่นะคะ voice focus ข้างบนเนี่ยเมื่อเรากดปุ๊บเนี่ยจะทำให้การคุยเนี่ยมันเขาเรียกว่าเสียงตัดเสียงรบกวนข้างนอกให้ละกันนะคะจะเป็นการใช้ AI เข้ามาช่วยด้วยนะคะในตัวของ voice focus เราเปิด on ปุ๊บเนี่ยเสียงอะไรข้างนอกรถโคมคามอะไรเนี่ยมันก็จะช่วยตัดเสียงรบกวนให้กับเรานะคะแต่ว่าคุณภาพเสียงจะลดลงนิดนึงนะแต่ก็แลกกับการไม่ชงเช้งมีเสียงเคาะไม้เคาะตะปูเจียเหล็กอะไรแถวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกนะคะแล้วก็ Samsung ยังคงเป็นโทรศัพท์ที่สามารถอัดเสียงตอนโทรได้อยู่เหมือนเดิมนะจริงๆก็อาจได้เกิดทุกยี่ห้อแหละนะคะตอนนี้เพราะว่าเป็นแต่ว่าถ้าเป็น iPhone จะทำไม่ได้ใช่ไหม เพราะเป็นเรื่องของ privacy แต่ว่าบางทีหลายๆสถานการณ์เนาะเราเห็นว่ามันแก้ได้ด้วยไอเนี่ยไอตัวบันทึกเนี่ยนะคะโอเคนั่นก็คือ voice focus นะคะก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ตัวรุ่นนี้เนี่ยเขาเน้นมานั่นเองเป็นไงบ้างรุ่นนี้ดูกันอิ่มหนำสำราญจุใจไหมนะคะเดี๋ยวกลับไปเจอกันในห้องแล้วไปคุยกันต่อค่ะ หลังจากที่ดูจบไปแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า Samsung ก็มีการปรับตัวเยอะเลยนะคะให้ฟีเจอร์มาครบครันแล้วก็เป็นมือถือ lifestyle phone กล่องดีวิดีโอเลิศมี ultra wide แบตเตอรี่เยอะมีชาร์จเร็วที่ดีมีจอที่สวยแล้วก็มีลำโพงคู่นะคะทั้งหมดเนี่ยก็คือสิ่งที่เขาให้มาแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะได้มือถือที่เป็นไลฟ์สไตล์จริงๆเนี่ยซัมซุงรออยู่ตรงนี้เขาเข้าใจอ่ะคือมือถือมันไม่ได้แข่งกันว่าฉันเร็วที่สุดอ่ะฉันเล่นเกมดีที่สุดมือถือเครื่องนั้นจะดีไม่ใช่คุณเล่นเกมดีแต่กล้องคุณแย่วิดีโอคุณไม่ได้ไมโครโฟนคุณไม่ได้ลำโพงคุณไม่ได้อย่างเงี้ย มันไม่มีประโยชน์อะไรซอฟต์แวร์มีโฆษณาเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้คือมันจะต้องทุกอย่างมันจะต้องไปพร้อมๆกันนึกภาพใช่ไหมแล้วซัมซุงเนี่ยก็คือจัดมาแบบจอฉันสวยลำโพงฉันดีอะไรเงี้ยเราว่ารุ่นเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบใครอยากจะซื้อมือถือสักประมาณงบประมาณนี้เนี่ยเราคิดว่าซื้อได้เป็นมือถือที่ซื้อได้แต่ก็จะมีจุดพิจารณาอยู่บ้างว่าเราคิดว่ามันแอบเชยไปหน่อยตรงนี้ว่าจนถึงตอนนี้จอยังเป็น Infinity U ซึ่งด้วยราคาประมาณนี้เนี่ยมันไม่น่าได้ตรงนี้ละมันน่าจะเป็นจอที่ดูทันสมัยกว่านี้หน่อย อันนี้มันดูเชยไปนิดนึงนะเชยไปนิดนึง refresh rate เนี่ยให้มา 120 Hz เนี่ยถ้ามันแบบจอมันแบบสวยกว่านี้หน่อยนะไม่ใช่ถึงสีสันนะหมายถึงว่าการออกแบบเนี่ยมันจะทำให้ดูเลิศขึ้นมากเลยทีเดียวนะคะ นอกนั้นนะเราไม่ได้ติดอะไรมากมายนะคะ ก็ประมาณนี้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นจุดพิจารณาก็คือรุ่นนี้อาจจะเล่นเกมได้ระดับสูงนิดนึงนะสูงนิดนึงไม่ได้สูงมากสักเท่าไหร่ แล้วก็ Exynos รุ่นนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แบตเตอรี่ทนมากเวอร์ขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้กินเวอร์เหมือนกันนะเท่านั้นเองที่เป็นจุดพิจารณา นอกนั้นเนี่ยเราว่า Samsung ได้ทดแทนด้วยกล้องที่เทพจอที่ดีลำโพงที่แบบโอเคใช้ได้นะคะแต่ก็จะแบบเน้นเคลียร์หน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ประสบการณ์การใช้งานความลื่นไหลของจอภาพนะคะแล้วก็เรื่อง touch ต่างๆอะไรเงี้ยคือมัน ผสมกันแล้วเนี่ยเรามือถือรุ่นนี้ใช้ได้นะคะอ่ะนี่คือรีวิว Galaxy นะคะ A25 5G ค่ะใครสนใจก็ไปลองหาซื้อกันได้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาฟันดีราตรีสวัสดิ์นะคะโอยาสมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย